วันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผม จาก part ครับ part ที่สี่นะครับ ซีซั่นสี่ เอาละครับใครสังเกตวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft ซีซั่นสี่แหลกจัด ใครเห็นบ้าผมสวยแบบนี้ผมสร้างเอง แต่ใครที่เห็น เอ็น พี ซี เข้ามาอยู่ได้ไงก็ว่าผมนั้นเหงาครับ วันนั้นปรับเป็นโหมดอมตะเพื่อไปเอา เอ็น พี ซี มาอยู่เป็นเพื่อนก็เลยไม่เหงา วันนี้นะครับซีซั่นสี่ ผมสั่งเองหมด ดูชั้นล่างสิครับผมมีเพื่อน แค่สามตัว ข้างบนอีกหนึ่งตัวข้างล่างอีกสองตัว แล้วผมกำลังจะไปฆ่าข้างบนนะครับเพราะผมรำคาญ ผมมีเพื่อนที่เป็นไส้กรอกจมูกยาว อย่างน้อยผมก็มีเพื่อนที่เป็นไส้กรอกจมูกยาวอยู่ เฮ้ย ผมไม่ซื้อหน้าฐานตู้จะหมด ฐานกับแบตก็จะหมด ฉันยังไม่ซื้อนะของแกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สิบแปดเอมโร เอาคนนี้ เท่ากันนะ หาหนังสือ Mending Fortune Sharpness Infinity ผมไม่รู้แล้วกัน ก็พูดไปมั่ว ไอ้หิ่งห้อยบ้าเนี่ยมันก็ยังอยู่ ไอ้ ไอ้หิ่งห้อยบ้า อืม ตบหนึ่งที มันไส้ ผมไม่ได้มันไส้ใครนะครับผมแค่มันไส้แมง ดูว่าผมมีอาหารมันก็เลยต้องเตรียมอาหารไป ฉลากกินแบ่งรัฐบาล นี่หมวกเหรอ ว้าว ว้าว รวมก็ไม่ได้เธอก็เกิด นี่เฮ้ยผมเจอเพื่อนเล่นแล้วครับ วันนี้ผมมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปหาเพื่อนของผมก่อน เพื่อนนายพรับสนุกก็ได้ตัวประหลาดสีขา ผมรู้สึกว่าผมน่าจะมาอยู่กับเขานะครับ ตอนนี้ฮ่าฮ่าแบบจะได้สิ เฮ้ย เดี๋ยว ตะเกียง ช่างแม่ง ผมไม่มีอะไรจะมาทำหรอก คลิปนี้ครับซีซั่นสี่ก็ วิ่งเล่นอยู่ในห้อง แต่ยังก่อนนะครับ ซีซั่นสี่คลิปจะสั้นนิดนึงอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันซีซั่นห้ามันมีคลิปยาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ คลิปนี้มันสั้น เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนซีซั่นห้าในคลิปยาวชัวร์ ก่อนปิดจบขอนอนให้ได้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย คลิปมันสั้นเดี๋ยวต่อกันซีซั่นห้าคลิปยาวชัวร์ กาแฟกาแฟกาแฟ บายบาย